ครับอ่ะ
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
เดี๋ยว
อ่ะอันนี้อะไรนะครับลุง
ไอ้กันกัด
อ่ะ
ชุดให้น้ำครับ
ชุดให้น้ำ
ชุดให้น้ำของหนู
ชุดให้น้ำก็จะใช้เป็นของกระต่าย มันจะมีของให้น้ำหมูก็มีแต่แบรนด์ใหญ่
อืมอัน
ต้นทุนก็เยอะ
กระต่ายเล็กๆก็
อันนั้น อันนี้ต้นทุนเต็มที่5 บาท
อ๋อไอหัวถ้าทั้งหมดเลยนะหรือเฉพาะหัวใน
เฉพาะอันเนี้ยนะ5 บาท
ไอเหลืองๆนี่เนาะ
ไอ้นี่เมตรละ10 บาทบ้างหรือเมตรละ7 บาทไม่รู้
เม็ดหนึ่งก็สมที
แล้วเราใช้เต็มที่ก็เท่านี้ ไม่ถึงฟุต
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องใส่กันกัดด้วย
อันนี้การกัดคือ
สมัยก่อนเนี่ยมันกันกัดเราใช้ลวด
อืม
พันพันพันแต่ลวดเป็นสนิม
ครับ
ตอนลวดเป็นสนิมตอนมันกัดกัดกัดมันมีการคาย มันก็จะดึงลวดออก มันจะดึงนี่ออก
อืม
น้ำก็จะไหลเต็มนี่
อืม
เพราะว่ามันไม่ไหลลงบ่อหรอกเพราะเราทำจุดน้ำทิ้งไว้
ครับ
แต่ว่า บ่ออื่นก็จะไม่ได้กินถ้าเกิดเป็นถังรวม
อืมทางหลวงบ่ออื่นก็ขาด
แต่ถ้าเกิดถังเดียว หมดแล้วเราก็จะรู้ว่าเออมันหมดไวผิดปกติเราก็เช็คดู
อ่ะอันนี้บ่อเดียว
ครับบ่อเดียว
บ่อเดียวครับผมบ่อเดียวน้ำเดียว
อันนี้กรณีบ่อเดียวน้ำเดียว
ครับ
หมดก็จะเห็น
อ่ะเปลืองแค่ไอเดียเอง
อ๋อ อ่ะอันนี้กรณี
กระป๋องน้ำ
หัวจุกมอเตอร์ไซค์เหรอ
บ่อเดียว โอจุโมไซ
ใช่ครับ อันนี้ทีมช่างเขาทำ
อ๋อ ที่ช่างทำอ๋อ
อ่า
อันนี้ก็ต่อไป
เนี่ยตอนใส่กันกัดมันจะ
ข้างในก็เป็นไอ้ที่ขัวกระต่ายหัวใจกระต่าย
หัวจุกแบบนี้นะครับ
เนี่ยฮะ
ป้องกันการมันกัดนะครับ
แล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่ประมาณเนี่ย
เนี่ย ให้มันออกมาแค่มิลเดียว
พอไปถึงมันจะไปเตาะมา
น้ำก็จะพุ่งออกมา
แตะปั๊บเนี่ย
ครับ
มันจะกัดไม่ได้
ก็คล้ายเป็นโชคกันเนาะ
นะฮะ
แตะปั๊บมันก็ไหลออกมา
แต่ตรงนี้ต้องเจาะรูขันน็อตเอาไว้เพราะว่าตัวมูนีมันได้เจาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ขันน็อตกันตัวนี้มันเลื่อน
อ๋อ
เพราะว่าหนูตอนกัดได้ดึงอย่างเงี้ยดึงจนหลุดอ่ะหลุดอันนี้หลุดออกมา
ตั้งได้ที่ขันน็อตลง
เพราะเราไม่ได้ หยอดกาวหรือไม่ได้อะไรเพื่อเผื่อเรา
อื ม
ซ่อมแซมได้ ใช้สายเก่าได้
อืม
พังเราก็เปลี่ยนแค่ตัวเดียว5 บาท
อืม
แต่การกัดเนี้ยต้องมีแน่นอน อันนี้ก็เพิ่งมันมีทั้งสแตนเลสอันนี้เลสอันนี้เหล็ก
ครับ
มันมีกล่องสี่เหลี่ยมมันแล้วแต่ตามใจชอบ
ก็แล้วแต่การใช้ นะฮะ
ป้องกันหนูกัดเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ถาเราคิดว่าเดี๋ยว3
ให้มันกัด้
ปีเราเปลี่ยนทีเราก็ใช้เหล็กก็ได้ ถูกกว่าด้วย
ไอ้ตัวไหนตัวนอกนี่
เนี่ยฮะเหล็กนะกันกัด
ตัวนี้เนาะ
นะฮะเนี่ยฮะ
อืม
ข้างใน ก็จะโผล่มาหน่อยเห็นนะ
อ๋อมันก็จะกันกัดเนาะ
ครับเนี่ยครับเดี๋ยว
แต่
เนี่ยครับ
มันจะขันน็อตจับไว้
เนี่ยอยู่แค่นี้ที่มันชื้นเห็นไหมมันจะชื้นอยู่แค่นี้ แล้วเราเจาะท่อน้ำทิ้งออก
อืม
และเอียงท่อให้มันออกข้างนอก เนี่ย รอบบ่อมันก็จะสะอาด อย่างเงี้ย อยู่ได้ประมาณเดือน2 เดือนเลยเนี่ย
อันนี้ก็ทำระบายถ้าหยดปั๊บมันทิ้งก็ไหลออกไหลออกเนาะ
นะฮะ
ไหลออกก็จะออกมาทางนี้
ครับ
นะครับอืมโอเค
เนี่ย ถ้าเกิดเป็นหนู ถ้าเกิดหนูนาที่เราจับมาที่ว่า เนี่ย ถ้าเกิดเป็นหนูฟาร์มมันจะคุ้น มันจะไม่ขู่เห็นไหมฮะ มันจะอยู่ของมันอย่างเงี้ย แอบของมันอย่างเงี้ย และเลี้ยง บางบ่อเขาใช้ที่กั้น เอาบล็อกมากั้นทำเป็นบ้านทำเป็นรูทำเป็นอะไรให้มันแนะนำเปิดไว้ดีกว่าครับ
อืม
เพราะเปิดเนี่ยมันจะเห็นเราเจ้าของเห็นเราทุกวันเห็นคนทุกวันมันจะคุ้นเคยตอนคุ้นเคยอ่ะ
อืม จะคุ้นเคย
ความดุร้ายมันจะลดลง
อืม
เนี่ยเราเข้าใกล้ปุ๊บมันจะไม่นี่เลยแต่ถ้าเกิดว่า เชื่องมากๆเราก็เอามือจับได้เลย
อืม
แต่ก่อนนี่ผมก็ต้องใช้ถุงมือใช้อะไร safety แต่ก็แนะนำมือใหม่ก็ safety ไว้ดีกว่า
อืม
เพราะโดนกัดนี่ต้องไปฉีดยา <laughs> พิษสุนัขบ้าเป็นเดือนเลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
เนี่ยฮะ
โอเคก็มาดู
อันเนี้ยแล้วก็เนี่ยท้องมั่งไม่ท้องมั่งเนี่ยฮะไอตัวนั้นท้อง
ซ้ายมือ
ครับ อันนี้ผมเพิ่งลงเมื่อต้นเดือนหนึ่งหนึ่ง ไอ้วันเนี่ย
3 เดือน4 เดือนก็ได้
ไม่อันเนี้ยนะฮะหนูผมต้อง
ก็ผสมแล้ว
จับคู่กันตั้งแต่2 เดือนตัวเมีย2 เดือนตัวผู้3 เดือนแล้วก็ปล่อยให้เขา1
อืมครับ
เดือนอยู่ด้วยกันทำความคุ้นเคย
อยู่กัน ครับ
นะฮะแล้วอันนี้2-1 อันนี้ 1-1 1-1 ก็จะเป็นคู่เพราะว่าอย่าง3-1มีโอกาสกินลูกก็มี
สองต่อหนึ่งตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัว อ๋อเหรอ
แต่อันเนี้ย ก็คือผมเทียบผมจะลองดูดิว่า มันจะกินไหมบางครั้งมันก็ไม่กินบ่อข้างในนั้นนะ
อืม
สามตัวบางครั้งมันก็แยก แต่ส่วนใหญ่ตอนผมเห็นว่ามันท้องผมไม่อยากเสียลูกเลย100%ผมก็ยกพ่อออกเลย
ครับ
ยกพ่อออกยกเมียหรือว่าถ้าเกิดว่ามันท้องผมก็แยกออกเลยแต่ถ้าเกิดมันคลอดลูกผมต้องเอาอีกสองตัวที่ยังไม่คลอดเนี่ยเอาออก
ครับ ครับ
ให้ลดยังไงก็ได้ให้สูญเสียน้อยที่สุดแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยปล่อยไว้ได้เลย1-1เนี่ยคือปล่อยไว้ได้เลยชัวร์ๆ
อ๋อ อันนี้หนึ่งหนึ่ง
คลอดเขาก็ไม่กินเอ้ยเขาไม่กินลูกไม่กัดลูก
อ๋อไอ้หนึ่งหนึ่งเนาะ
อันนี้1-1
ตั้งท้องแล้วมั้งไอ้
นะฮะ
ไอ้เฉพาะในบ่อนี้ประมาณเท่าไหร่กว้างประมาณ
ต้อง
15
70 60ก็เยอะแยะแหละ
อันนี้ประมาณ60 เซน
นะฮะ
กว่าแถวความยาวกว้างประมาณ
นะฮะต้องเผื่อ
มัน 14 15 นิ้วเนาะ
ครับ
15 นิ้วอันนี้ก็ประมาณ
เพราะบางทีเราทำเรากั้นเนี่ย
สามสิบนิ้ว 30
30
มันเล็กใหญ่ไม่เท่ากันแต่อันนี้ก็บ่อใหญ่ผมก็ไว้ขุน
40 อะก็
ครับ
เนี่ยใกล้ๆเดี๋ยวผมก็ไว้ขุน
อันนี้บ่อใหญ่
บ่อใหญ่ไว้ขุน
อ๋อไว้คุณในการที่เอาลูกมันมา
อ่า แล้วก็ขัดมันรอบบ่อ
ทำมันระบ่อเพื่อป้องกันการออก
อ่า มันจะลื่น
อันนี้เตรียมบ่อใหญ่นะครับประมาณ
อ่า
เอาไว้แยกลูก
60
ไว้แยกตัวผู้ตัวเมีย
คูณ 70 เซน
เต็มที่บ่อขนาดนี้ก็ สัก15 ตัวตัวใหญ่นะ
อืม
สักแต่ให้ดีก็15 ตัว
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเยอะกว่านี้มันก็จะ
แออัด
แย่งอาหารกันจะไม่ค่อยโต
เรื่องงานกัน โอเคครับ
ครับผม
อันนี้ก็ได้ความรู้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ใครสนใจก็
<laughs> ครับ
เนี่ยละแวกใกล้ๆอ่ะผมอยากให้ชาวบ้านที่แบบว่า
ครับ
ปลูกข้าวปลูกอะไรแล้วเสร็จงานแล้วหรือว่าอะไรอยากได้อาชีพเสริม
ครับ ครับ
เลี้ยงหนูเป็นแบบ เหมือนเลี้ยงไว้บริโภคเองก็ได้
บริโภคเองเนาะน้อยๆเหมือนลุ
อ่า
ครับ
งซักเอ้ยลุง
ตอน
สมซักง่ายๆ
อ่า นาศักดิ์เนี่ยถ้าเกิด
เลี้ยงประมาณ10 บ่อน้อยๆไปกินเองขายบ้างถ้าเกิดเหลือ
ใช่ คือขายบ้างอะไรบ้างก็
ได้ เหลือกินก็ได้ขายเลย
ครับ
อันนี้เทศกาลมาลูกหลานมาเขาได้กินหมดเลย
อืมโอเค
เขาทำให้กินหมดเลย5-6 ตัวเขาก็อยากกินอยากกินกี่ตัวก็อยากกิน
ครับ มาติดต่อที่คุณ
ก็เสี่ยเอส
เสี่ยเอสหนูนาฟาร์ม
เซนขอเบอร์อีกทีครับเบอร์โทรศัพท์
หนูนาฟาร์มครับ 083ครับ0419188ครับผม
ครับอันนี้ก็อยู่บ้านเมืองทีครับ
ครับหรือว่าเข้า
ก็
Facebook ก็ได้หรือว่ามาหาที่บ้านบางทีเลยเรียนรู้เข้ามาสอบถามเข้ามาดูเนี่ยการเลี้ยงบ่อว่า
ครับ ครับ
มันมีขั้นตอนยังไงเพราะว่ามันต้องมีขั้นตอน
ครับอืม
บางทีเลี้ยงไปบางทีถ้าเกิดไม่รู้ขั้นตอนมันกัดลูก